สวัสดีครับ สถานีพยาบาลนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับสถานีพยาบาลอยู่ในช่วงสถานีเกษตรนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาปลูก ต้นไม้เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นต้นไม้การปลูกวิธีง่ายๆ สามารถทำตามได้เองที่บ้านนะครับ วันนี้จะมาปลูกก็อาจจะเห็นที่ต้นคลิปแล้วนะครับ จะมาปลูก มันเทศ นะครับ ไม่รู้ว่ายอดของพี่เขาที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นมันหวานไหมหรือว่าเป็นมันเทศพันธุ์ไทยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรให้แต่ออกให้แต่ปลูกแล้วได้กินนะครับ อันไหนก็กินได้หมดอร่อยเหมือนกัน นะครับ ก็จะมีกระถางหนึ่งอัน กว้างประมาณสักสิบห้านิ้วสูงสิบห้านิ้วนะครับ แล้วก็ดิน อันนี้ดินข้างบ้านนะครับ ผมจะเอามาผสมกับดินเอ่อ ดินปลูกที่มันเป็นถุงแบบนี้ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะ ดินเนี้ยมันน่าจะ ไม่ไม่อุ้มน้ำดีนะครับ แล้วก็มันต้องอาจจะต้องรดน้ำบ่อย แต่ว่ามันอาจจะช่วยทำให้หัวมันโตนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปุ๋ยเยอะแล้วก็ดินมันโปร่งเนาะ ก็จะผสมกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกเลย อึ๊บ ขั้นตอนแรก ใส่ดิน อู้ เป็นดินที่ขุดมาจากข้างบ้านแถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเศษออกนิดหน่อย วัสดุที่ติดมาก็จะเป็นพวก ต้นวัชพืชต่างๆ หญ้าคาอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าผมว่าหัวมันคงไม่ลงลึกขนาดเนี้ย ผมก็เลยเอาดินรอง ข้างล่างก่อน แล้วก็เอาดินดีๆที่เราซื้อมาเนี่ย สักหนึ่งถึงสองถุงใส่ข้างบน ได้กรรไกรมาแล้ว ก็ ใส่ดินปลูกลงไป ผมจะใส่แค่นี้นะครับ ผมจะใส่แค่นี้นะครับ ไม่ใส่เต็มโดยเหลือ ที่ไว้ประมาณนี้ ประมาณสักสามนิ้ว ต่อมา เรานำยอดพันธุ์มาเสียบ โดย ตัดเอาส่วนนี้ออก ส่วนนี้คืออะไร เอ่อ ใบนะครับ ลดการคายน้ำผมจะเหลือไว้สัก ใบบนสัก สามถึงสี่ ใบ เดี๋ยวนี้ไว้คุมดินตอนหลัง เอาสัก ปลูกกี่ยอดดี เอาสักประมาณ สี่ห้ายอดเนาะ นะครับ มันก็เยอะอยู่แต่ว่าเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปปลูกในดินด้วยนะครับ เผื่อไว้เก็บยอดมันตอนหลัง มันเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดลองไปด้วยกัน เพราะว่าจะได้ผลผลิตเนาะ อาจจะดูไม่สวยนะครับ การทำ ที่ผมทำเนี่ยอาจจะดูไม่สวยหรือว่าไม่ถูกตามทฤษฎี เพราะว่า ผมก็ทดลองเนาะแล้วก็ประยุกต์เอานะครับ ไม่ว่ากันนะครับ แล้วฝังลึกๆหน่อยแล้วกันเนาะ เขาจะแตกออกตามข้อราก โดยในคลิปหลายคลิปที่สอนปลูกนะครับ เขาบอกว่า อย่าเอาวางไว้กับพื้น อย่า อย่าเอากระถางวางไว้กับ ดิน นะครับ อาจจะวางบนซีเมนต์หรืออะไรก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะชอนออกที่รูข้างล่างนะครับ ทำให้ไปเกิดหัวที่ข้างล่าง แล้วก็อย่าให้ เอ่อ พอมันเลื้อยออกไป อย่าให้มันไปคลานลงดินอย่างนั้น เพราะว่ามันจะออก ตรงเนี้ยหัวออกไปตามดินนะครับ ถ้ามันไปอยู่บนดิน ถ้ามันยาวก็พยายามตัด เนาะ เขาบอกว่าให้ตัด ไม่เป็นไรเราลองดูลองทดลองนะครับ ไม่เสียหายอะไร ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็เอากระถางหรือว่าเอาดินไปปลูกอย่างอื่นได้ โอ้ยอดนี้งามมาก อ่า นี้พอแล้ว ผมก็จะตั้งไว้ตรงแดด ตรงนี้แหละ ที่เป็นซีเมนต์ ที่ข้างบ้านนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ปลูกอีกอัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการปลูกมันในกระถางนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะออกหัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งสัปดาห์กับการปลูก มันเทศในกระถางนะครับ อันนี้ผมเอามาปิด ปิดไว้ไม่ให้มันอากาศมัน ความชื้นมันระเหยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกที่มันเหี่ยวต้นตั้งตรงเร็วมากๆเลยนะครับ แค่หนึ่งสัปดาห์เขาก็จะเริ่มแตกใบใหม่ออกมาแล้ว ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งฝั่งตรงนู้นก็ตั้งแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆจนครบสามเดือนนะครับ จนกว่าจะมีหัว จะดูว่าปลูกมันในกระถางเนี่ย มันได้ผลจริงๆหรือเปล่านะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ หนึ่งเดือนกว่าๆมันก็จะรกประมาณนี้นะครับ ก็มันก็จะเริ่มยาว แล้วก็ ก็จะแตกกิ่งอะไรมากขึ้นนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คืออย่าให้มันคลานลงดิน เพราะว่าถ้าเกิดว่าคลานลงดินแล้วเนี่ย มันเนี่ยมันจะไปออกหัวตรงที่มันอยู่ตรงดินนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล็ม เอายอดเขาไปปลูกที่ใหม่ นะครับ ตัดออกเลย ให้เขาแตกใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้จะไปปลูกกับดินนะครับ ส่วนอันไหนที่ยังไม่ยาวผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเหลือไว้ใบไว้บ้างให้เขาแตกขึ้นมาใหม่เนาะ ให้เขาสะสมอาหารมาใหม่นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาอัปเดตตอนขุดหัวมันให้ดูนะครับ ว่าหลังจากผ่านไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันถึงจะออกหัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มีคนขโมยไปแล้วนะครับ ถือวิ่งไปแล้วนะครับ กัดวิ่งไปแล้วนะครับ เอามาคืน หนีไปแล้ว